มีเพื่อนไอละโอเค อ่ะ วันนี้ลืมหมด วันนี้จะ มาลองเทียบ อ่าปลั๊กปลั๊กครับปลั๊กเมื่อกี้ที่เราคุยว่าเราทำปลั๊กบลูทูธ เป็นเวอร์ชันหนึ่งอันนี้เวอร์ชันหนึ่งอันนี้เวอร์ชันสอง น้องตองทำให้ทั้งสองเวอร์ชันในการประกอบอันนี้ อันนี้ครับเวอร์ชันหนึ่งครับ เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยข้างในเนี่ย มี Arduino อยู่ข้างใน ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีเซ็นเซอร์วัดกระแสไฟด้วย เพราะต้องการจะคุมคุมปลั๊กนี่ด้วย แล้วก็อยากรู้ว่าไอ้ทั้งก้อนเนี้ยมันใช้พลังงานเนี่ย ไปกี่วัตต์แล้วต่ออะไรเงี้ยก็คือแบบอยากได้ feedback ด้วย ทีนี้เมื่อก่อนเราดีไซน์ไว้ว่า เอาบลูทูธบลูทูธบลูทูธเนี่ย low energy เนี่ย ไว้ข้างนอก เพราะว่าเมื่อก่อนเรามีบลูทูธไม่กี่ตัว เราจะได้ดึงมาใช้อย่างอื่น ประมาณนั้น ก็เสียบไว้ตรงนี้มาดึงก็ดึงไปอะไรอย่างงี้อันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่ง แต่ว่าก็เซ็นเซอร์วัดกระแสยังไม่ทันใช้เลย มันพังไปแล้ว ตอนแต่ว่าตอนนี้ก็คือสั่งมีรีเลย์อยู่ข้างใน มีแอปทำแอปขึ้นมาก็สั่งตัด ธรรมดาเรียบร้อยก็ตัดได้ ทีนี้เราจะมาคุยถึงเวอร์ชันสอง เวอร์ชันสองเนี่ย จริงๆก็คืออยากได้อีกหนึ่งตัวนี่แหละ ก็ให้น้องต่องช่วยทำดูข้างในก่อน มันแง้งไม่ได้อะข้างใน
สายแข็งครับสาย
ข้างในน้องต๋องทำให้เอาสายแข็งๆมาให้นะ บัตรกีน ให้เรียบร้อย ข้างในจะมีเนี่ยตัวปลั๊กอยู่ข้างนอกนะข้างในด้วย อ่า ก็มีรีเลย์สี่ช่อง พอมีรีเลย์สี่ช่องเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องมี ตัว control เหมือนกัน ไอเนี่ยก็มีรีเลย์สี่ช่องเหมือนกัน แต่ในนี้เป็น Arduino แต่เวอร์ชันนี้ครับ เราก็ทดสอบ แทนที่เราจะมี Arduino อยู่ข้างในใช่ไหม รับสัญญาณทางบลูทูธ เราก็ใช้ breakout นี่แหละ ตัวเดิม ตัวเดิมคือ ตัวเหมือนนี้นี่แหละ อ่า เหมือนกันเดะแต่ว่าเอาเฉพาะแผ่นข้างบนเนี้ยเอามา จริงๆ จริงๆ มันขายแยก แล้วก็ เราก็ใช้ GPIO นะครับ pin ในการไป trig รีเลย์เนี่ย จากบอร์ดนี้เลย โดยที่แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราตัดไมโครคอนโทรลเลอร์ทิ้งไปเลย จากที่มีไอเนี่ยอยู่ข้างในทั้งก้อนอีกประมาณ สองสาม อย่างเนี่ย อีก สอง อย่าง ก็เหลือไอ้นี่ตัวเดียว แต่ว่ามันก็ อะไรนะ ใส่เซ็นเซอร์วัดกระแสไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราแค่อยากจะเปิดปิด ทีนี้ก็วิธี การใช้เนี่ยก็เหมือนเดิม เอาแอปคุม ไอตัวบลูทูธเนี่ยจะมี เอ ที Command อยู่แล้ว จะมีโหมดที่เป็นรีโมท ส่ง เอ ที Command มา มันก็จะเปิดปิด pin พวกนี้ มันก็จะ trig ไอ โอ ให้ trig ไอ โอ คืออะไรวะ GPIO อ่ะ ทีนี้ อ่า เราดีไซน์ไว้ว่าไง อันนี้เสียบ เสียบสาย เราจะใส่ power bank เข้าไปครับ เพราะว่า เวลา ที่มาที่ไปของการใส่ power bank เนี่ย เป็นเพราะว่า power bank เอาอันนี้ก่อนมันเล็กดี เพราะว่าเวลาไฟดับเนี่ย เวลาไฟดับเนี่ย state ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ที่ที่ pin ของไอ้บลูทูธนี่ใช่ป่ะครับ
บริจาค
ถ้าไฟดับเนี่ยมันจะหายใช่ไหม เราก็มี backup ไว้ อ่า มี backup ไว้ไม่ให้ไฟดับ แล้วทีนี้เราจะมาเปิดดูว่ามันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ถ้าไฟดับ อ่ะ ตรงนี้ ไอ้ไอ้อันนี้ครับ ไอ้นี่เป็น มันกลับหัวนะผมว่าอ่านไม่รู้เรื่อง อันนี้วัดแรงดัน อันนี้เป็นแบบเป็น ยู เอส บี ขายง่ายๆ วัดแรงดันเสร็จปุ๊บ วัดกระแสด้วย ตอนนี้เห็นว่าเป็น
โอ้
ศูนย์จุดศูนย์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  แอมป์ใช่ปะก็ไม่มีโหลดใช่ไหม เสียบเลยเสียบปึ๊บ เสียบแล้วเกิดอะไรขึ้น ศูนย์อยู่
เออ
อ่า ศูนย์อยู่มันเปิดแล้วครับ เปิดเปิดแล้วเนี่ยดูว่า
เอาเปิดแล้ว
รีเลย์ไฟติดแล้ว
อ๋อ
อ่าทำไมมันศูนย์ทำไมมันศูนย์ มันเป็นเพราะว่า ไอ้บลูทูธเนี่ย กินกระแสน้อยมาก จนไอเนี่ยวัดไม่ได้เนี่ยเห็นปะไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
คือมันน่าจะอยู่ได้นานมากมากถ้า ถ้ามันไฟดับ อันนี้เป็น Bluetooth Low Energy ครับ อันนี้ก็มันไม่น่าจะ sleep อยู่นะ มันก็ยังกินพลังงานน้อยมากอยู่ดีครับ
อืม
ขนาดมี loss เรื่องอะไรนะ เรื่องตรงเนี้ยว่าแบบ
อะไร พี อาร์
ช่างมันเถอะ มันเป็น regulator เฉยๆครับ
อืม
ก็คือไอ้บอร์ดนี้มันสามโวลต์ไง เราก็คือใส่กันไว้อะไรเงี้ย อ่ะ ทีนี้จะมา ลองใช้งาน ใช้งานเนี่ย ง่ายมาก ผมต้องพูดถึงแอปก่อน แอปก็มีที่มาที่ไปครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้แอปเนี่ยเห็นไหมมีไอคอนเหมือนกัน แต่ว่ามี มีแท็บอะอันนี้บอกว่าเป็น G GPIO version เราแตกออกมาเป็นคนละเวอร์ชันกัน เพราะว่า GPIO เนี่ย ใครๆก็มี หมายถึงว่า Bluetooth เนี่ย ทุกคนก็จะมี GPIO คำสั่งในการสั่งไปเซตเหมือนกัน เราแยกแอปแม่งเลย เพราะว่าเราจะปล่อยอันนี้แหละไปให้ดาวน์โหลดแบบไม่เสียตังค์อ่ะ ก็คือโหลดฟรี แล้วก็เขาก็ทำฮาร์ดแวร์ตามเราได้เลย แล้วก็ใช้แอปเราเสร็จปุ๊บเขาก็จะสามารถมีปลั๊ก
อืม ปิดไฟเถอะ
อ่าบลูทูธมีแอปด้วยได้เลย ทำเองก็ได้แบบง่ายๆ บัตรเกียงแทบไม่ต้องบัตรกีเลย แต่ถ้าอันนี้อาจจะยากนิดนึงอาจเราอาจจะ ค่อยว่ากัน อาจจะมี break breakout ไม่ต้องทำซื้อเอาก็ได้ ซื้อเราก็ได้หรือว่ายังไงครับ อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะแอปแอปปึ๊บ เปิดแอป สุดยอด อ่ะก็เป็นแอป หน้าตาเหมือนเหมือนเหมือนอันเมื่อกี้ อ่ะต่อต่อบลูทูธปึ๊บ ต่อเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้มีรีเลย์อยู่ อันนี้ก็ อันนี้ให้ดูให้ดูตรงนี้อีกทีนะครับ ต่อแอปแล้วเห็นไหม ถึงแม้ว่า จะต่อแอปต่อบลูทูธแล้ว เอาแอปต่อบลูทูธแล้ว ก็ยังกินกระแสไฟ ไอเนี่ยยังวัดไม่ได้อยู่ดี ก็คือน่าจะกิน น้อยมากอ่ะระดับน้อยกว่าสิบมิลลิแอมอะไรเงี้ย เพราะอันนี้มันสองตำแหน่ง
อืม
เปิดปุ๊บ ให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น
อะไรแวบๆอืม
กินแล้วกินกระแสแล้ว อันนี้เท่าไหร่ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์แอมป์ใช่ไหมเท่าไหร่อ่ะร้อยมิลลิแอมป์ กินกระแสละสิบ สิบเอ้ยร้อยมิลลิแอมป์อ่ะ
ร้อยมิลลิแอม
ปึ๊บ
แปด
ร้อยแปดสิบ อ่าอันนี้เท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยห้าสิบ อ่าถ้าทั้งหมดจะกินกระแสทั้งหมด
สาม
สามร้อยมิลลิแอม และทีนี้เราก็บอกว่า อ้าว เฮ้ย แบตเตอรี่แม่งเมื่อกี้ยังไม่พูดถึงการ การชาร์จเลย ว่า อ้าว ก็จ่ายไปเรื่อยๆก็หมดดีวะ นี่ครับ เราเลยไปแงะอะแดปเตอร์มาครับ
ตัว
อะแดปเตอร์ในการแปลงไฟบ้าน มาเป็นไฟ ไฟห้าโวลต์ อันนี้ ก็แงะมา ก็เราก็จะ บัตรกี อันนี้ก็น้องต่องแงะให้เหมือนกัน ทุกคนช็อก เพราะว่า อะแดปเตอร์นี่มันดีมาก อ่ะ ก็ต่อไฟเข้าไป หา pin เสร็จปุ๊บ ยู เอส บี มาเสียบปุ๊บ ไอ้นี่ก็เสียบที่ชาร์จ จริงๆ ชาร์จเสร็จปุ๊บ ก็ตอนชาร์จก็ชาร์จไป ใช่ไหม ถ้าเต็มเราก็คิด เราก็เลือก เลือก power bank อ่ะ ที่มัน มันมีตัด ส่วนใหญ่มันมีวงจรตัดการชาร์จอยู่แล้ว
ตัดไปละ
ใช่ไหม แล้วก็ปล่อยมันชาร์จไป อ่า ชาร์จเสร็จปุ๊บ ก็ชาร์จไป ไฟดับก็ค่อยใช้ power bank อะไรประมาณนั้น ส่วนถ้า อ๋อ พอ พอเราเปลี่ยนแอปไปแล้วเนี่ย เรากลับมาเนี่ย Bluetooth เนี่ยมี เอ ที Command ในการไป query ออกมาว่า ตอนนี้มี pin ไหน on บ้าง ก็คือ ออกไปจากบ้านหรือว่ามี process อื่นมาดึง Data จาก Bluetooth ไป เราก็รู้อยู่ดีว่า ตอนนี้มันมีสวิตช์ไหน on บ้าง อะไรเงี้ย ก็คือแบบชิลเลย ไม่ต้องเขียนโค้ดสักบรรทัดเลย ใช่ไหม เพราะว่านี้ Bluetooth มา คือถ้าได้ตัว breakout นี้ไปปุ๊บ เอา เอาไปเสียบสาย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เอาซื้อรีเลย์มา นี่ก็ไม่ต้องบัตรจี เห็นไหมครับ ก็คือเอา
นี่มันชุดรีเลย์
อ่า เอาสายไฟมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะมีบัตรจีนิดหน่อย เสร็จแล้วก็
อืม
อ่า ประกอบ แต่ว่าอาจจะมีใส่ฟงใส่ฟิวอะไรเงี้ย อ่ะ นี่มันไม่ได้ใส่ เอาไปใส่ฟิวข้างนอก แล้วก็ อ่ะ ความเร็วก็ มันก็ตอบหน่อยนะ
อืม
ทำเต้นดนตรีได้ด้วย อ่ะ จบแล้ว ขอบคุณครับ